นิดนึงนะครับ ดูนะครับที่เราขุดมานะครับท่านผู้ชม นี่ เกือบสิบเมตรนะครับ <laughs> ตามมานะครับ ตามรูมันมานะครับท่านผู้ชม เกือบสิบเมตรละ นี่นะครับ เริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ <laughs> ดู สุดยอดนะครับ
นะครับจานที่สองครับแตกกันไปก็ตังเลาะเลาะเนี่ย จานที่สองครับ
วัดแมงมัน
จานที่สองขึ้นมาแล้วครับ
ไปทางพูดเลย
ใหญ่มากครับ
ในหลุมเนี่ยสองคนในหลุม
สามพันครับพวกนี้
เต่งสวยงามมาก
กำกับนี้
แล้ว
เป็นตัวเป็นนอกแล้วนะ นอกนั้นเป็นกำ ปีหน้าเป็นกำ ลาหน่อย
มันโซนเราเรียกกันนี้เนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ทีมงานไซหย่อนไซห้านะครับ จะไปตามหาไข่แมงมันนะครับท่านผู้ชม ตามหาไข่แมงมันเทียนทุก ไปทางไหนครับวันนี้ หลายก้อนหลายก้อนนะครับ กับทีมงานนะครับท่านผู้ชม อ่ะไป ไปเยอะหรอ อ่ะไปกันเลยครับ เราตามทีมงานไปนะครับท่านผู้ชม ครับช่วงนี้เราก็เจอทีมงานของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหารูแมงมันก่อน อ่าไปหาที่หมายนะครับ <laughs> ครับช่วงนี้ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะหา หาขุยแมงมันนะครับท่านผู้ชม
วันนี้ไม่พังไม่เลิกนะครับ
คาดว่าจะได้ก็เสียน
ห้าเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์นะ
เอาถึงล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชม
ล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ไอ้เหนื่อยนะครับ
หาหลักฐานก่อนครับ
ช่วงนี้เราก็หาตามหารูมันนะครับท่านผู้ชม ยังวะ
สัตว์ป่า เพราะเขามาลึกนั่น
เจอ
ยัง ใจเย็นๆ
ลองดูครับท่านผู้ชม
เฮ้ยครู
โอ้ยเนาะ
ต้นดึงไม้นี่ออกไปให้คนเนี่ยก็มา ไอ้เล่มเนี่ย
เราก็จะสังเกตนะครับท่านผู้ชม สังเกตดินนะฮะรอยรอยกินนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ต่างคนต่างหานี่นะครับหา หารอยนะครับ รอยของแมงมัน เป็นได้ของตีนะครับ
มีอยู่ครับบาง
มีบางๆมีแต่ปวก
ๆรอยกินบางๆครับ มันแน่นหนาเตี้ย
ที่สืบสาน
แต่มังวันออมครับ
กับพวก
มีแต่พวกอะ
มีกระโปก ปูนเก่าบนทั้งนั้นเนี่ย
ปูนเก่ามันเป็นจะไง
เนี่ย
อ๋อ
ที่ดำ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 เนี่ย
ที่ดำๆนี่ไง อืม แสดงว่ายังอยู่เนาะ
ปูนเก่ามันจะก่อน
จุดเมื่อกี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชม แต่เรามาเจอด้วงกว่างนะฮะตัวโตมากเลย นี่ ฝังไว้เหมือนเดิมนะครับ ด้วงกว่าง ท่านผู้ชมครับจุดสองจุดแล้วไม่มีนะครับเดี๋ยวไปหา โม่งใหม่
เดี๋ยวภาพเขียนมันกับสองจุดก็ได้
มาแล้วก็เจอแล้วครับ
เดี๋ยวหาโม่งใหม่นะครับ นี่ในป่ามันฮะ
แม่ใส่เงียบๆ แม่ใส่เงียบๆ
วิเคราะห์ตามหารูนะครับ นี่นะ นี่นะ
ไปพูดมึงพูด ผมแม่ตกอยู่ เละเละเละมุมเลย
ถ้าปลาหูมันถึงหลุดดอกเงาะเงาะเลย
เก่งงั้นเนาะ
เจอรูมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะเอา ก้านหญ้านะครับ แย่ๆรูแล้วก็ตามรูไปนะครับ วันนี้ได้แน่นอน มาได้เสียละล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
นี่ก็ได้อยู่
ล้านเปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
แต่ยังไอ้ปุ่งตัวไอ้ตีหน้าบ้านสวยริมก่อนครับ ตัวตัวไปพอยืมไรเฮ้ยของควัดไปแล้วบ้า
ไม้ออกไง ไม้ละไม้กูออกละมีดมาสุด
มีดอยู่หลังเนาะ
ช่วงนี้มีสิทธิ์แล้วนะท่านผู้ชม
ดูอยู่ปุ้งออกกันนะ
มีสิทธิ์ได้ละ เจอรูมันละเราจะตามรูมันไปนะครับ
ได้ได้ละ
เล่นหลังมือตวักเลยเนาะ
นี่
ฟักเกอร์เดอร์ มันนุ่งไว้
มีดต้นหลังมือเหลือลองไปคุย ดูไม้มันถอดแล้ว มันก็แม่เนี่ย
เจอแล้วนะท่านผู้ชม ดูนะครับ
เงียบเงียบ
หยาบหยาบเลย
ขัดออกกันนะ
ถอดแล้วเนาะ
บไกบไก
เนี่ย
จากตัวเพียงไปแยกแตกบึดบึดหำหู
ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามันไปทางไหนนะครับเราก็จะ
ลงกวาง
เบิกทางไปแล้วครับเออเจอด้วงกวางอีกกวางหนึ่งละ นี่นะครับ นี่จะเป็นน่าจะเป็นกวางตัวเมียกวางอีอูดนะฮะท่านผู้ชม
มุดแล้วบอกป้า
เดี๋ยวเราก็จะฝังมันไว้เหมือนเดิมนะครับ
โอ้เป็นสองเสียง
ฝัง
ตัวบอกโเนี่ย จอกแล้วมันบอกป้าอะไรเนี่ย นี่จะได้จอกสักทีเนี่ย ดูลายปุ๊บเนี่ย เนี่ยอะไรกัน จอกจะไปกลางโพยเลยดังของบุกอะไร
หายเหรอ
หายหายแอบว่าวะ
ชั่วจะหัวที่ ใช่
มันจะมาลบหลบนี่ผมกำนี่
โอ้มาทางเพศ
โอ้มาเพิ่มหมอก
อ๋อไปวงนี่
มาทางนี้นะครับท่านผู้ชมนี่
ดีแล้วที่มันไปทางนั้น
นี่
ลัดยังเคยเลยบ่ปะ เนี่ยโป้ บอกมันลัดไปตั้งต่อไม่มันคือเข้า ไปไกลๆหน่อยกะ
ตามมาเพ
เดี๋ยวอย่างกูจะ
ไปเหรอ ไม่เหรอ เออโป๊ะมา
โอ้ล่าลงให้เนาะ
หือ
ต่อ
ก้อนมือป่ะ
ตั้งลุ่มพี่ก่อนละ
ง่ายนะ
วัดขบแต่ตอนติดหน้าพักเนาะ
ไปไหนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกำไว้กำไว้
เออ เทคนิค
ถึงแล้วถึงแล้วนั่นแล้วเหรอผมออกก็ดู
นะ เนี่ยครับป่ะ
จะเอาวงนี่เลย ยกออกก็ดู
อ๋อ
มันเลี้ยวนะ
ว่าไทเซียน ตอนนี้แม่มันพังละ
เสียนตีเสียนตีเสียนตี เรียกว่า
ทำเรื่องว่าจะดิกมันจะไม่ใช่
มันเว็บเว็บไม่ใช่
อ๋อหาหลวง
นะครับ
พูดมั้ง
มาทางเพิ่มละ
หักไม่นะ
มาแต่งติโกโดเนี่ย
ไมโครโดนะไง
พุดออกหักไม่เนาะ
เออสองมามา โอ้นานุเรื่องไง
ปิกกระดิกลงเนี่ย
เอองั้นไปทางไหนมาทางเนี้ยมา
เห็นไหมฮะโก้เนาะที่ไอ้หวานเนาะ
อืม
ลูกศิษย์เซียนขวัญอยาก
โกโดเนี่ยมา
ลงหรอ
จะได้ลาบไหมตอนเนี้ย
โอ้แม่มัน
ลาบลาบลาบ
แม่คน
ตัวนี้เหยียบมาทางซ้ายที่ไหน
ลงไว้ตกใส่หัวดูดิไปดูดิมากับ
เห็นมากราบเงียบเดี๋ยวนี้
มันจะกลับกลับขึ้นเลย
เราวิเคราะห์อยู่นะครับท่านผู้ชม ว่าจะไปทางไหน
นี่แล้ว
แต่ก็ใกล้ความจริงนะครับ
ดูกูแล้วหน่อย เออโอ้นะ
เออ เอออุปสรรคของการขุดแมงมันนะครับท่านผู้ชมคือรากไม้นี่แหละลำบาก จบเออโอเค
หักหัก
โอ้
งานเหงา
บกจากเลยกะ
หัวโป้งเลยกะ
ปั้นตั้งตีนพวกเข้ามาเลยกะ
ใกล้ความจริงนะครับท่านผู้ชม
ไปเพื่อพวงนั้นลงนะ
พดองหัวเจียให้ยังหัว
เน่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 โอ้ นี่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 
เล็กลงหัวพงแล้วเนาะ
เนาะแมงนอนทางเนี่ย
เออ
เขาจะล่ำพุ่งวะนั่นน่ะ
เจอแม่นอนห้าง
ปันตีนนะเตอะมันถึงมาหายอ่ะ ถึงลงอยู่ลุ่มมันละ
ว่าบนมันอย่ามาสีจางเลยกะ
นี่ออกบ่
เออ
นี่ออก
นี่นะครับท่านผู้ชมความจริงแล้วนะครับ
เนี่ยหมูนี่นะ
จะล่ำ
จะเจอโพงมาละเอาขุด
นี่มันง่ายนี่อย่างนี้ก็ง่าย
เกือบแล้วนะ
เกือบละ
แต่ฟังมันมาสูง
มันต้องขุดไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วยนะครับท่านผู้ชม
พูดไปนะมันอย่ามาหายติ๊กๆอย่างเงี้ยกะ
อืมใช่ไม่แบบเจอเสียนไง
ล่ำเงี้ยเนี่ย เสียงใหญ่
เออ
ตายเมื่อกี้โฮงแล้วปีนี้
อ่านล้านเปอร์เซ็นต์นี่กี้
อืมอืม
กันลาดไป
แม่ตัวคอมเจอ
ตายเมื่อกี้พงตายมาร้อยแล้วอีไอ้ตีมาตายแล้วพันตายวะนี่
พุดเลยก็ พุดลงปักมันลงลึกๆเลย พุดเลย
ไปหาอย่างนี้
ล็อก
บอก
ตั้งแล้วก็
คุณเฮ็ดเลยคุณห่างไม่เลย
นั่นนั่น นี่
นี่ก็เขาบกเป็นสวงอ่ะ
ต้องมาตัวมือ
กระบอกกายัง
ของไม่ใหญ่
กาไม่โคอะ
ฮะของไม่ยำหัว
ปีนี้ดาวกระบอกไหมดาวแมคโครไหมมากันเนาะ
กระบอกกาไม่โคพูดดีกันแล้วเหรอ
บางทีเอาคนเบิดแล้วจะพูดนอน
เรามาลุ้นกันนะครับ
โอ๊ตเทแล้วก็ละ
เกือบเจอแล้วครับ
นานเดี๋ยวละนั้น
เต็มได้ก็ได้
นี่นี่นี่ใกล้ความจริงละ เกือบเจอแล้วครับ
แม่เต็มเด็กนี่
แม่ออกวันจีแล้วโป้งมันแล้วกัน
เอาเนาะ
นุ่ม
เอาแล้วจะยุบละ
ไหน
น้อยไทยแล้วกัน
โอ้หายละ
เอาไม้มา
เจอแล้วครับ
เอาไม้มาสวก
ใกล้ความจริงแล้วครับเออแม่เนาะ
เอาไม้มาสวก
เออจริงแม่ละแม่ละ เจอแล้วครับโป้งมันท่านผู้ชมนี่นี่นี่
สวกแล้ว
โอ้
มันพอได้หรอ
โป้งใหญ่เหรอ จะได้ปะ
ก็ได้
โอ้
ใหญ่อยู่ยาวไป
ก็พอได้อยู่นะครับ
เต็งเลยมาละ
เยอะหมดปะ
เต็มเต็ง
นี่
ต้อมปล่อยเขาใส่อุปกรณ์
เต็งอยู่
เต็งเหรอ
โอ้พอไง
โอ้นี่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 นะครับผู้ชม
เอ้มันพอไงเห็นหล่นนี่
เจอแล้วโอ้
มันจะหล่นนี่
โอ้มีเต็งอยู่
ปาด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 
อืม
เอามีปาดแล้ว
ก็เดี๋ยวคนนี้
อีกแล้วปูนใจมือ
มันใส่แน่น้อย
ฮะ
คนจกใส่อุปกรณ์
นี่นี่นี่ นี่อาตีนะครับอาตีจะเป็นคนล้วงนะครับใส่อุปกรณ์นะกันมันกัดนะครับ
อันนี้นักตรวจภายใน หมอใหญ่
เจอแล้วครับท่านผู้ชม ลุ้นมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครบมันหมด
นี่นี่ ทีมงานใหม่อาตีอาตีกินห้อม
โอ้ที่แปดสิบหก
นี่จะลาดเปอร์เซ็นต์แม่ตัวครับเจ๊
โอเคกันนี่เสียน
โอเคอยู่
สืบสาน
แค่ได้อยู่
โอเคเนาะ
โอ้เด็กเกินละ
โอเคมาห้าบาท
สองจานต้องกินนะ
โอ้
ก็ใหญ่ๆฟังก็ในกระสอบนั่น ถุงใส่เป๊กมัน
นี่คืออุปกรณ์นะครับสำหรับตักแมงมันนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยแบบนี้ จะไรเนาะ
ใช่นี่พงแรกของปีของข้ามีนิดเดียว ไม่เยอะหรอ
น่ากะ
อ๋อเห็นแมงมันคล้ายกะ
มันมันมีสองพุ่ง
อ๋อ
มีสองข้องห้องสองข้อง
แยกเมืองนี่เนาะ โค้งพอไง
จากเขาแล้ว
หมดละ ถือว่าได้เยอะน้อยเดียวเนาะ
ไม่เดียว
โค้งไม่ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่
บนไว้กันเอาแบบ
นี่เราคาดว่า อาจจะเจออีกหนึ่งโพง นะครับ เมื่อกี้เป็นโพงของอำเภอนะฮะอาจจะไปเจอไปโพงจังหวัด
ขันมือพวกคุณอยู่
อาจจะเป็นโพงใหญ่นะครับ
เนี่ย ครับ เดี๋ยวครับ ครับครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม จะมีอีกอีกโพงหนึ่งนะครับ
คาดว่า
นี่
พวกไงมันจะมี
โพงใหญ่นะครับเมื่อกี้โพงเล็กนะครับ
พอแล้วมีแล้ว
นี่คาดว่าจะอยู่ตรงจุดเนี้ย ครับ
มันขึ้นหัก
เราจะ น่าจะไปทางนี้แล้วครับ
เลาะได้กัน แต่มาพอนั่งวันนี้เนาะ
ตามต่อ ครับพวกนี้ยกเลิกนะครับ <laughs> ไม่มีนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไปที่หมายใหม่นะครับท่านผู้ชม จุดนี้ไม่มี อ่ะ ไปที่หมายใหม่ อ่ะที่หมายใหม่นะครับท่านผู้ชม
เอ๊ะ
นี่เจออะไรยังครับ
มีแต่แม่อ่ะ
เออนี่มีส่วนมีส่วนนะครับท่านผู้ชมนี่ เจอแม่มาแล้ว
ยังจองมี
อ่ะ
ดูก่อนดูก่อนของอยู่ในดิน ดูมันจะเปิบดูมัน
มีสิทธิ์อ่ะล้านเปอร์เซ็นต์
ต้องพอต้องช่วยพอ อุ่นเก่งเลย
เออก็ไงครับ
พอหูมันเห็นก่อน พอหูมันได้ก่อนแต่เป็นลาว
ได้กี่หูแล้วเดี๋ยวนี้
มีแต่นักวิเคราะห์
นักเอง
เจอแล้วครับท่านผู้ชม
เอ๊ะครับอะไร
ฮูฮาวฮูฮาว
มีตัวอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตกเนี่ย ใช่มันตกนี่นะเดี๋ยวกัน ตกบนนี่มา
เถียงกันตาอยู่นั่นนะอาหารนะไอ้น่ะที่ปลายไม้เออนะที่มีดอยู่นะ
ใช่ ไตขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ที่ผมมันตกข้างนี่มา เห็นไหม
ไปไหมสิมันตรงไหนวะเขาดู ไปมีดเท่านี้หูเนี่ย โอ้โห
พี่ไอ้หามันไตแน่มึงเห็นเนาะเนี่ยดิ้มดิ้มดำดำเนี่ย จุดนั้นเนี่ย เนาะที่ปลายขี้ยาเนาะเราจะมีเมียเนาะ เนาะ
เรื่องเป็นโกงท่านกะ
นั่นก็ แต่ทอดว่าพ่อแม่ไปหัวสวกหมดอ่ะ
เออนะ เจอแล้วครับท่านผู้ชมฮูฮาว
อย่างกับโกงไหมหูมัน
ที่ผมยังเห็นตกข้างนี้
เดี๋ยวหนัก มีข้าวซอยหน่อยเนาะ
กูรัดของหงอีกแล้ว นั่นน่ะเขาบอก
ท่านผู้ชมครับเราตามมาตั้งแต่โน่นนะครับนี่ ประมาณห้าเมตรกว่าละ ยังไม่ถึงรังมันนะครับ
หัวรถไถ
ก็น่าจะเป็นน่นหัวรถไถน่น <laughs>
ไปยิบ โอ้โห โอ้โหไว้ท่านก่อน
ตอนนี้สิบเมตรแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ลึกมากกว่าจะเจอนะฮะ
หูนี่หูปุ่นกับบ่ามาบ่ะ จันหลุมมาจอบมีอันสองหู
แห้งนั่น
นิดนึงนะครับดูนะครับที่เราขุดมานะครับท่านผู้ชม นี่ เกือบสิบเมตรนะครับ <laughs> ตามมานะครับตามรูมันมานะครับท่านผู้ชม เกือบสิบเมตรละ นี่นะครับ เริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ <laughs> ดู สุดยอดนะครับ นี่นะครับตามมา ไม่ธรรมดาวันนี้
เอาสวยไง
ถ้าว่าถ้าว่ามันแพงนี่ก็คือแพงเนี้ยมันหาลำบากนะครับท่านผู้ชมแต่มันรสชาติมันก็สุดยอด ท่านผู้ชมครับใกล้ความจริงแล้ว
มาดูแก่แล้วก็ดูแก่เพราะเพิ่มกำอ่ะ แบบนี้มันลบแล้วมันทั้งหุ่น ตั้งปัดโตไปหมด
ใกล้ความจริงแล้วครับใกล้ความจริงแล้ว
เอาเห็นเคาะเอ็มเอ็ม
ที่นี่ใกล้ใกล้แล้วเนาะ มีส่วนเนาะอยู่นั่งมานั่งเอา
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เต็งขนาดนี้นะ
ฮะ
นี่แน่นอนห้อง นี่ป่ะ
ไหนไหนแม่นอนห้าง
นี่เนาะ
ตัวขาวๆมันนั่น
ขาวๆเลย
ใกล้เนี่ยบ่ะ
นี่ก็แม่นอนห้างเหรอ
ใกล้เนี่ยบ่ะ
ขาวๆนี่ตัวห้องแม่นอนห้าง
ดู
จะถึงห้างมาแล้ว
ขาวข้างล่างเนี่ยมันก็
ใช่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 
ขาวเลยปุ่นเนี่ย
แม่นอนห้าง
นี่นอนห้าง
อ๋อแม่ขาวๆนี่
นี่หัวโค้งมัน
แม่ขี้ข้าน
แม่นอนวันกับ
แม่นอนวันก็
แต่ความจริง
ไปยิด โอ้ โหหูไว้ท่านก่อน
ตอนนี้สิบเมตรแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ลึกมากกว่าจะเจอนะฮะ
หูนี่หูพุ่นก็บ่ามาบ่ะ กันหลุมมาจอบมีแค่สองหู
หลับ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  หันเลี่ยมแล้วพี่ขาวขอนไงปะ เจ็บอันนี้แล้วตั้งแต่มันจะได้เอาลงได้แล้วน่ะ มันจะใครหรือว่ามือมันแตกจะได้ เดี๋ยวมาครับ ช่วงนี้ประมาณสักสี่พัน เดี๋ยวตักจะเป็นแล้วไปอะไรอ่ะซื้อข้าวอ่ะ เออหัวจานนี่เนาะ ของเอาละน้ำของกำ เออ
เนี่ยเมาไปให้เขาพอหรอ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ เรากลับก่อนนะครับช่วงนี้ก็มืดละจะใกล้จะค่ำแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปถลองแมงมันนะครับจุดที่เราได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะกลับกันละ ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เรามาก็ถลองแมงมันนะครับท่านผู้ชม
ทำลายแล้วครับ ไม่
ฮะ
นี่เรากำลังทำลาย
นี่นะครับแมงมันนะครับที่เราได้มานะครับวันนี้ วันนี้ก็ ถลอง
ของแข่งมันท้าย
นี่ถือว่าเต้งนะครับ ปกติ
เต็งอยู่ครับ
เต้งอยู่เนาะ
ครับ เต็งศูนย์เงียบครับ
เต้งศูนย์เงียบ พิธีถลองแมงมัน นิ่มพอใครดีย่าเนาะ นี่มันซดเราให้กันนี้เนาะส่วนมากเนาะ เต่งสวยงามมาก
โย่กำกับนี้
อืม อืมเริ่มจะเป็นตัวเป็นงอกแล้วเนาะ
เพราะนั่นเป็นกำเลย
อืม
ปีหน้าเป็นกำอ่ะ ขุดลาหน่อย
ว่าไม่มา
อืม
โอ้ปิดน้ำเลยก็ได้
เพิ่มครับ
ก็
เหนียวมาโทรไลน์มา
ครับท่านผู้ชมที่เราได้นะครับท่านผู้ชมนี่
วานไปอยู่ครับยังบอกโทรมาเลย
สวยงาม นะครับ ก็สวยงาม เดี๋ยวเราจะตักใส่ถุงนะฮะไว้ขายนะครับ ได้กี่ถุง
อันนี้ถุงยัดถุงอยากเป็นได้
อืมอืม
ต้องมักหอยจูแบบกาได้ก็จะไงอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้านะครับ
เดี๋ยวกันนะกัน
สิบถุงได้ยังเสียไป
สิบถุงนะครับ
สิบถุงตีเอาไปถุง
สิบถุง ต่อไปเป็นเย็บมานะครับไข่เม็ดเล็กนะครับท่านผู้ชม
แก้วละห้าสิบบาท
แก้วละห้าสิบบาทนะครับ อืม
มือไปสั่นกับต้อง
เข้า
นายนายเล่านี่เนาะ เนี่ยจ้ะ
ได้กี่แก้วได้กี่ถุง
นี่สมพรไม่ใช่ เอากี่ถุงไอ้พร
สองจ่ายมาแล้วร้อย
สำหรับเนี้ย
เอาถุงใหญ่ๆนะ
ถุงละห้าสิบบาทนะครับ นี่คือเย็บมานะครับท่านผู้ชมถุงห้าสิบบาทเราทำไปทำจอมเอาไปแกงก็ได้นะครับ
ฮะ
ใส่นิดนึง
ทำจอมทำแกงใส่ไข่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดถุงอ่ะ
เฮียแล้วนะสอง
แปดถุง แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวแมงมันเราจะไปทำอาหารนะครับเดี๋ยววิธีทำแกงไข่แมงมันนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปหน้า แกงแมงมันนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ